สวัสดีค่ะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro วันนี้มีหลายๆคำถามที่ถามกันเข้ามานะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือการโอนลอย เพื่อนๆหลายๆคนคงได้ยินคำว่า การโอนลอยทำได้ไหม ทำยังไง วันนี้เรามาดูกันค่ะ การโอนลอยไม่ได้มีบัญญัติไว้ตามกฎหมายนะคะ ตามคำถามนะคะเป็นเรื่องของบุคคลทั้งสองฝ่าย ตกลงโอนที่ดินกัน โดยฝ่ายผู้โอนจะเซ็นสัญญามอบอำนาจให้กับผู้รับโอนไว้ ซึ่งการโอนเช่นนี้นะคะไม่ได้ถือว่าเป็นการโอนที่ถูกต้องตามกฎหมาย การโอนที่ถูกต้องผู้โอนและก็ผู้รับโอน ต้องนำเอกสารสิทธิ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับที่ดินนำไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ค่ะ หลายๆ คนคงเข้าใจแล้วนะคะว่าการโอนลอยไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เป็นแค่ข้อตกลงของบุคคลสองฝ่ายเท่านั้นนะคะ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ